มันสำปะหลังใส่ยังไงนะคะอีกครั้งหนึ่ง
มันสำปะหลังนะคะ
อาทิตย์
เราต้องรู้พืชเนาะมันสำปะหลังถ้ามัน 1-4 เดือนแรกจะเป็นระยะสร้างราก
คือว่ารู้ อืม
มันสำปะหลังได้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์เลยนะคะแช่ท่อนพันธุ์ก็คือ1 ช้อนผสมน้ำ
เอาตัวไมโครมิกแช่ใช่ไหมคะ
เอา Super Micromix แช่1ช้อนผสมน้ำ20 ลิตรเอาน้ำใส่กระมังแล้วก็ตัดท่อนพันธุ์
ค่ะ แช่หนึ่งคืน
แช่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเสียบทีนี้มันจะเร่งราก Super Micromix มันมีคุณสมบัติเร่งรากปกติถ้าไม่ใช้ Super Micromix อาทิตย์หนึ่งรากมันจะงอกยอดมันจะขึ้นใช่ไหมแทงหน่อแต่ใช้ของเรา3 วันถึง4 วัน
อื
รากขึ้น
ม
คือเร่งรากมันจะเร็วทีนี้พอมันแทงหน่อขึ้นมาปุ๊บ
ชั่วโมง
ฉีด Super Micromix เลยค่ะทีนี้เร่งการเจริญเติบโต มันจะพุ่งเร็ว มันจะพุ่งเร็วมากแล้วงามเขียวงาม
เดี๋ยวนะ อืม
ทีนี้ พอได้1 เดือนปุ๊บนะคะ1 เดือนปุ๊บทีนี้มันจะลงหัวเร็วฉีดไอตัว Hyper+1+2 ไป1 รอบในระยะ 1-4 เดือนนะคะเพราะช่วงนี้ระยะสร้างราก
อืม
ทีนี้มันจะลงหัวเร็ว
อืม
ปกติถ้าไม่ใช้ของเรานะคะ4 เดือนบางคนยังไม่ลงหัวเลย
อืม
แต่ทีนี้ใช้ของเราคือ2 เดือนลงหัวแล้วบางไปขุดดูได้เลยบางคนก็1 เดือนลงหัวแล้วมันจะลงเร็วมากพิสูจน์ได้อันนี้มีรีวิวเยอะนะคะทีนี้พอผ่านระยะ4 เดือนไปแล้ว เป็นระยะช่วงสร้างหัวกับสร้างคือขยายอะค่ะรากมันไม่ออกจากนั้นแล้วนะคะ
อืม
มันถ้าเราสร้างรากไม่ได้มากพอ มันมีเท่าไหร่มัน ระยะหลังจะเป็นขยายหัวให้ใหญ่ละ
อืม
ใช้ Hyper+1+2 ฉีดไปอีกรอบหนึ่งบวกกับ Super Micromix ทุก15 วัน
อืม
Hyper+1 สัก1 รอบหรือ2 รอบก็ได้แล้วแต่กำลังเขามีถ้ากำลังเขามีอย่างน้อยมันรอบหนึ่งให้ฉีด Hyper+1+2 สัก2 รอบ 1-4 เดือน1 รอบ 4-5 เดือนอีก1 รอบเพราะมันโตแล้วเกษตรกรจะไม่ฉีด
อืม
นอกจากคนที่ใช้โดรนแล้วคนที่ต้องการทำเป็นอุตสาหกรรมจริงๆเขาจะดูแลอย่างดี
อืม ไม่มีโด อืม
แต่เกษตรกรปุ๊บพอใหญ่ปุ๊บโตปุ๊บเขาจะไม่ฉีดเลยเขาจะเข้าฉีดไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงที่เล็กๆที่เขาเดินไปฉีดได้ให้เขาฉีดทีนี้ช่วงที่5
ใช่ ฉีดไม่ได้
ถึง 8 เดือนเนี้ย 5-6 เดือนขยายหัวฉีดไฮเปอร์ของเราเลยแต่ทางดียังใส่ปกตินะคะแต่เขาจะใส่ลดน้อยลง
อืม
นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสูตรสูงละปุ๋ยเคมีนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มแป้งและเพิ่มน้ำตาล หัวจะขยายใหญ่
อืม
แล้วบางครั้งอาจจะไม่ถึง1 ปีเขาจะสามารถ
อืม
ขุดมันขายได้ก่อน
ขุดได้ อืมนี่นะ
ใช่บางคนก็5 เดือนนี่แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะแล้วหัวใหญ่แล้วเพราะของเราลงหัวเร็ว
อืม อืม
นี่คือข้อดีของเนี่ยค่ะแล้วอ้อยมีระยะการฉีดเหมือนกัน ได้ผลแต่กอดีอ้อยเหมือนกันอ้อยมีระยะ1 ปีเหมือนกับมันสำปะหลัง15 วันฉีดครั้ง 1-4 เดือนจะเป็นช่วงระยะที่อ้อยแตกกอ
อืม
อ้อยต่อถ้าอ้อยใหม่เลยใช้2
เหมือนมัน
ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรเพราะยังใช้ปริมาณอาหารยังไม่เยอะ
อืม
ช่วง 1-4 เดือนถ้าทำให้อ้อยแตกกอเยอะหมายถึงว่า1กอมันได้ผลผลิต1ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นแล้ว นะคะพอ5 เดือนขึ้นไปจะเป็นขยายลำ เพิ่มน้ำตาล เรายืดป้อง ช่วงแรกต้องการเร่งการเจริญเติบโตแล้วแตกกอให้ใหญ่ฉีด Hyper Plus One บวกกับ Super Micromix ฉีดเลยทุก15 วัน15 วันฉีด15 วันฉีดถ้าเกษตรกรเขาขยันฉีดนะคะ ไฮเปอร์สัก1 รอบ พอ5 เดือนไปแล้วไฮเปอร์อีก1 รอบตอนนี้ป้องยืดลำใหญ่ ถ้าอ้อย ถ้าแปลงนี้เขาใช้เคมี ดูอ้อยดูยังไงว่าใช้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพให้ไปดูตอนจะตัดอะค่ะตอนที่มันขึ้นลำแล้ว ถ้าแปลงนี้ใส่ปุ๋ยเคมีงาม อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะได้ผลผลิต
อืม
ให้ไปดูตอนที่6 เดือน 7 เดือนอ้อยตั้งลำบางครั้งเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีลำเท่านี้ก็มีแต่ของเรา
อืม อืม
กำอย่างนี้เลย
ได้หมดเลยอืม
แล้วน้ำหนักดีมาก อันนี้ต้องบอกเลยที่ลงพื้นที่สังเกตคือเราเก็บข้อมูลเป็นปีอะค่ะท่านประธานแล้วของเราจะใบสั้น
แต่ก็ใช้ปุ๋ย
เขาใส่ปุ๋ยตามปกติ
อย่างอื่นเหมือนเดิมปกติ
เขาจะลดลงของเขาเอง
อันนี้เสริมอันนี้เสริมเข้าไป
ถ้าเราแนะนำเขาบอกว่าใส่ทางดินตามที่
เหมือนเดิม
ถ้าไม่มีความชื้นเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีอะค่ะ
อืม
เกษตรกรแต่ทีนี้ว่าถ้ามันใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้แนะนำให้ฉีดทางใบ
อืม อืมอืมอืม
มันจะได้กินอาหารทีนี้ว่าถ้าช่วงหน้าแล้งฉีดได้ไหมมีความชื้นฉีดได้ไหมฉีดได้ ใบมันจะไปเก็บสะสมอาหารนะคะมันจะกินได้ตลอดพอฝนมาปุ๊บมันสามารถที่จะดูดกินอาหารได้เลยเพราะว่าถ้าไม่มีความชื้นเกษตรกรจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
อืม อืม อืม
การที่จะให้อาหารเขาได้กินตลอดเวลาก็คือใส่ทางใบของเราคืออาหารเร่งด่วนฉีดเข้าไปปุ๊บพืชกินได้ทันทีแล้วกินได้นานด้วย
มันไม่ละลาย อืม
แล้วช่วยที่ปุ๋ยที่ตกค้างในดินได้หมดเลยค่ะ แล้วปรับปรุงดินตัวนี้ด้วยเลยทีนี้พอเนี่ยผลผลิตของเราเพิ่มขึ้นจากไร่ละ10 ตันจะเป็นเท่าตัวเลย
อืม
เนี่ยค่ะให้ฉีดตามนี้เพราะว่าส่วนมากเลยเกษตรกรถ้าอ้อยสูงแล้วเขาจะไม่ฉีดเหมือนมันสำปะหลัง
อืมใช่
นอกจากคนที่มีโดรนแล้วเขาทำเป็นธุรกิจเขาจะต้องได้ผลผลิตจริงๆ8
ไม่โดน
เดือน 9 เดือนเขายังใช้โดรนฉีดอยู่ ใช่
บางบ้านยังเข้าไม่ได้มันต้นสูง
8-9 เดือน
ใช่
ใช่ใช่มันฉีดไม่ได้
แต่ทีนี้พอใช้ของเราปุ๊บเนี่ย3 เมตรขึ้น
อืม
อ้อยนะคะ
ใช่
3 เมตรขึ้นสูงท่วมหัวแต่ของเขาปุ๋ยเคมีก็ขึ้นเหมือนกันแต่ให้ไปดูลำตอนที่ว่า6 ถึง 7 เดือนปุ๋ยดีไม่ดีให้ดูที่ตอนเป็นลำอย่าเพิ่งไปดูตอนนั้นเฮ้ยงามแต่กอดี
อืม
ปุ๋ยเคมีก็งามแต่กอดีเหมือนกันเพราะช่วงแรกแต่ให้ไปดูช่วงที่มันเป็นลำ
อืม
ถ้าใช้ของเราคือลำใหญ่แน่นอนทุกแปลงเลยค่ะทุกแปลงเลยอันนี้การันตีได้เลย
อืม
เลยบอกว่าสินค้าของเราดีมาก แต่เราใช้ยังไงให้ปลูกให้ดี
จากประสบการณ์คือมันขึ้นมากี่เท่าคะหมายถึงว่าผลผลิตจากที่ไม่ได้ใช้อะ
ผลผลิต จากที่แบบ10 ตันนะคะไร่ละ10 ตันก็ขึ้นมาเป็น20เลย
โอ้
เท่าหนึ่งเลย เพราะว่าหนึ่ง ขยายลำใหญ่แล้วผลผลิตหนึ่งแตกกอช็อตแรกเพิ่มผลิตแล้วใช่ไหมคะแตกกอได้เยอะที่สุดสองพอเพิ่มขยายขนาดลำน้ำหนักมาละ
อืม
ทีนี้ถ้ามันสูงยิ่งสูงน้ำหนักมา
ยิ่งสูงมันก็ได้เพิ่มอีกปริมาณเยอะ
แล้วไม่ล้ม ค่ะ ไม่ล้มด้วย
อ๋อ
ของคนอื่นนี่ล้มในระนาดเพราะว่ารากมันไม่แข็งแรง
อืม มัน อืมอันนี้รากแข็งแรง
แต่ของเราไปช่วยเรื่องรากยึดไม่ล้ม นอกจากโดนพายุแรงๆตัวนี้ล้มอยู่แล้ว
อันนี้คือฉีดพ่นทางใบอย่างเดียวเลยไม่ได้ราดโคนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พ่นทางอย่างเดียวเลยค่ะ
ทางเดียวอืม
ใช่ไฮเปอร์ฉีดสักสองรอบก็พอในอ้อย
ตัว ซูเปอร์
Super Micromix แล้วแต่เกษตรกรเลยค่ะ
15 วัน
ทุก15วัน ถ้าเขาอยากได้ผลผลิตดี5 วันฉีดครั้ง
ก็จริง
ถ้าเป็นพืชที่ระยะเป็น8
ใช่
เดือน1 ปีให้ฉีด15 วันครั้ง